เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาเป้าบ้านพร้อมที่ดินนะผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับ แปลงนี้ติดถนนหลักเลยนะครับ ติดถนนใหญ่เลยทำเลดีอยู่อาศัยได้ค้าขายเหมาะครับ ในราคาคุ้มๆเพียง หนึ่งล้านบาทเท่านั้นเอง หนึ่งล้านบาทถ้วนๆ ตัวบ้านมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำรีโนเวทอยู่อาศัยได้สบาย ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า เดินทางสะดวก มีไฟถนนให้ด้วยครับ ไม่มืดไม่เปลี่ยว เปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้ อยู่อาศัยก็เหมาะครับ ไม่ต้องเข้าซอยลึก ทำเลดีเลยนะครับ ใกล้สี่แยกครับ ทำธุรกิจเปิดร้านค้าได้สบายๆ ราคาถูกๆอย่างเงี้ยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่บ้านธิลำพูน เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับโฉนดคุดแดงถูกต้องครบถ้วนครับนสสี่จ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ รูปภาพน้อยไปหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ สามารถขอรูปเพิ่มกับเจ้าของได้ หนึ่งล้านบาทถ้วนๆนะครับ บ้านธิลำพูน พื้นที่ ห้าสิบเก้า ตารางวาครับ สนใจติดต่อได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ